สวัสดีค่ะ พี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้ก็จะพาไปรับของฟรีกันอีกแล้วค่ะ เราก็จะอยู่กันใน map Walmart Land นั่นเอง เมื่อเราเข้ามานะคะ ให้เราหาปุ่ม teleport นะคะ ปุ่มไหนก็ได้นะคะ พอเราเข้าไปยืนนะคะ มันจะขึ้นรูปแผนที่แบบนี้นะคะ ให้เราไปที่ Food Truck Park นะคะ นี่อันสีแดงๆอันนี้นะ แล้วก็ teleport ไปได้เลยเมื่อเราเข้ามานะคะ ให้เราเข้าไปเล่นเขาวงกตนะคะ เป็นรูปผลไม้นะคะ นี่นะคะ ก็เข้าไปเล่นนะคะ จนฝ่าจะหาทางออกได้แล้วนี้ติดนะคะ ก็วิธีเล่นก็ ซูมให้มันสูงๆหน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้มองเห็นว่าทางออกอยู่ตรงไหนนั่นเองนะคะ เราก็เล่นจนฝ่าเราจะไปถึงทางออกได้เลยนะคะ พอเราเจอกล้วยแล้วนะคะ ก็ขึ้นไปตรงกล้วยตรงสับปะรดเนี่ยพอถึงประตูสับปะรดนะคะ ก็จะได้รับของฟรีเลยนะคะ ของฟรีที่เราได้รับมาเมื่อกี้นะคะ ก็คืออันนี้เลยนะคะ ง่ายๆเลยนี่นะคะ ก็จะเป็น หมวกนะคะ ที่เป็นรูปผลไม้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปลองใส่กัน ของที่เราได้นะคะ ก็คือนี่ลองใส่กัน โอ้ยน่ารักจังเลยทุกคนดูดิ นี่น่ารักมากเลยนะคะ เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ หมวกผลไม้นะคะ มีทั้งอะไรกล้วยองุ่นสับปะรดแอปเปิลแล้วก็ส้มนะคะมีอย่างอื่นไหมโอ้มีเชอร์รี่ด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็รับไม่ยากเลยนะคะ ใครว่างก็อย่าลืมมารับกันนะคะ แล้วก็ยังมีของอีกนะ เดี๋ยวพี่ขอไปทำของฟรีอีกชิ้นหนึ่งก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ด้วย คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า